สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองนะคะ มาแล้วค่ะกับการไลฟ์ประจำวันศุกร์ค่ะ วันนี้พี่กัลก็มีความรู้ดีๆมาให้อีกเช่นเคย ก่อนที่จะมาให้คำปรึกษาแล้วก็ตอบคำถามกับคุณแม่นะคะ การประเมินว่าทารกได้น้ำนมพอเนี่ยสำคัญยังไงที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจำเป็นต้องทราบนะ บอกก่อนเลยบางทีคุณแม่นะคะก็จะมีปัญหาเรื่องของ น้ำนมไม่พอกับคุณแม่รู้สึกนะว่าน้ำนมไม่พอค่ะ ซึ่งเคสที่พี่กัลเจอนะคะ เป็นเคสที่คุณแม่รู้สึกน้ำนมไม่พอ คำว่ารู้สึกหมายความว่าแม่รู้สึกไปเอง พอประเมินพอประเมินแล้วก็พบว่า จริงๆแล้วแม่เนี่ยน้ำนมพออ่าแต่พี่กัลไม่ได้โทษคุณแม่นะคะ เป็นไปได้ที่คุณแม่มือใหม่ คุณแม่ที่ไม่มีประสบการณ์ และคุณแม่ที่อาจจะยังไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ ก็คิดว่าลูกนะคะ ได้นมไม่พอนะคะ ซึ่งนะคะ เอ่อ อาการที่ทำให้คุณแม่เข้าใจผิดว่าลูกได้นมไม่พอเนี่ย เด่นๆนะคะ ก็คืออาการลูกร้องกวน ลูกร้องกวน ลูกร้องไห้บ่อยนะคะ ลูกดูดนมบ่อยทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ลูกหลับไม่สนิทนะคะ เป็นอาการที่คุณแม่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของลูกได้นมไม่พอ ก่อนอื่นคุณแม่ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทารกแรกเกิดค่ะ เขาต้องปรับตัวสู่โลกใบใหม่สู่คือโลกข้างนอกท้องนะคะ นอกนอกมดลูก เขาก็ มีความหวาดระแวงหรือว่ายังไม่มีความไว้วางใจกับสิ่งแวดล้อมหรือโลกใบใหม่ แล้วก็ต้องปรับตัวทำให้เขามีการ ไม่สุขสบายใจอะค่ะ คือต้องร้องไห้เพื่อให้ได้รับการโอบอุ้มจากคุณแม่ที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็การร้องไห้ของน้องไม่ใช่ว่าหิวอย่างเดียวนะคะ ในเด็กทารกบางครั้งการ ฉี่อึไม่สบายท้องไม่สบายตัว นั่นก็ทำให้เขาร้องไห้งองแงได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ลูกร้องกวนนะคะ เอ่อ ร้องไห้บ่อย ดูดนมทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ใช่อาการที่บ่งบอกว่าแม่น้ำนมไม่พอนะคะ นี้เราจะดูได้อย่างไรกรณีที่ ว่าลูกดูดเต้านมแม่แล้วได้น้ำนม ไม่พอดูจากอะไรบ้างนะคะ จริงๆพี่กัลก็พูดมาในหลายๆแล้วค่ะ แต่วันนี้ขอมา สรุปเฉพาะประเด็นนี้นะคะ เริ่มจากหัว การดูสิ่งแรกนะคะ ให้ดูความถี่ในการให้นมค่ะ ในการให้ลูกกินนมแม่นะคะ ถ้าในทารกแรกเกิดสัปดาห์แรกนะคะ น้องต้องดูดนมประมาณวันละ แปดถึงสิบสอง ครั้งค่ะ เพราะว่าเราเน้นให้น้องดูดบ่อยๆตามความต้องการนะคะ ของลูก อย่างน้อยทุกสามชั่วโมง ดังนั้นน้องจะต้องดูดอย่างน้อย แปด ครั้ง หรือเกินกว่านั้นได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่แรกเกิดสัปดาห์แรกเนี่ย น้องจะดูด แปดถึงสิบสอง ครั้งใน หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ น้องถึงจะได้น้ำนมที่เพียงพอค่ะ การที่ลูกต้องดูดบ่อยนะคะ เนื่องจากว่ากระเพาะน้องก็เล็กนะคะ ดูดแต่ละครั้งก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้น้ำนมน้อยหรือน้ำนมมาก น้ำนมแม่ก็เพิ่งเริ่มมานะคะ ดังนั้นลูกเลยจะต้องดูดบ่อยๆนะถึงจะได้น้ำนมพอ ถ้าคุณแม่ที่มีน้องแรกเกิดแล้วให้นมลูกแค่ ห้าถึงหก ครั้งต่อวันเนี่ย แสดงว่าลูกได้นมไม่พอนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของน้ำหนักทารกค่ะ คุณแม่ฟังไว้ได้เลยนะคะ เรื่องของน้ำหนักทารก อ่า คุณแม่ต้องทราบก่อนค่ะว่าหลังคลอดนะคะ น้ำหนักของทารกจะลดลงได้ประมาณ ร้อยละ ห้าถึงเจ็ด หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ จำง่ายๆก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใน อายุ ห้า วันเนี่ยน้ำหนักจะลดลงได้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เช่นนะคะ เดี๋ยวพี่กันยกตัวอย่างนะคะ เช่นลูกน้อยอายุ ห้า วัน น้ำหนักแรกเกิด สองพันเก้าร้อย กรัม สองพันเก้าร้อย กรัม น้ำหนักลดลงได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำนวณออกมาแล้วนะคะ ก็คือที่ สองร้อยสาม กรัม สองศูนย์สาม กรัมนะคะ ดังนั้นลูกของคุณแม่ก็จะมีน้ำหนัก เมื่อ ห้า วันเนี่ยคือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะคะ ลดจาก สองพันเก้าร้อย เป็น สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ จริงๆแล้วกิโลอาจจะไม่ได้ชั่งได้ละเอียดถึงขนาด เจ็ด นะคะ บางทีจะลงท้ายด้วย ห้า หรือว่า ศูนย์ นะคะ อันนี้พี่เกณฑ์คำนวณมาแล้วก็เลยบอกให้เป๊ะๆไปนะคะ ถ้าน้ำหนักลดอยู่เนี่ยที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่าลูกได้นมไม่พอ เพราะเด็กแรกเกิดน้ำหนักลดลงได้นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่ลูกน้ำหนักลดลงมาแล้ว น้ำหนักของลูกจะต้อง กลับมาเท่าไหร่ นะคะ จะขึ้นยังไงนะคะ อ่า พอลูกอายุครบ สอง สัปดาห์ค่ะ ลูกอายุครบ สอง สัปดาห์น้ำหนักจะเท่ากับ แรกเกิดค่ะ อย่างน้องคนที่พี่กันยกตัวอย่างนะคะ คือ น้ำหนักจะกลับมาเท่าแรกเกิดคือ สองพันเก้าร้อย กรัม ในวันที่เขาอายุ สิบสี่ วัน หรือว่า สอง สัปดาห์นะคะ <coughs> สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตามเพื่อนมาฟังเลยค่ะ เรื่องของการได้รับน้ำนม พอค่ะ ทีนี้ หลังจาก สอง สัปดาห์ไปแล้ว พอน้ำหนักลูกเท่ากับแรกเกิดแล้ว อย่างน้องที่พี่กันยกตัวอย่าง หลังจากลูกกลับมาน้ำหนัก สองพันเก้าร้อย แล้ว หลังจากนั้นน้ำหนักน้องจะขึ้นนะคะ ประมาณวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวันนะคะ หรือประมาณเดือนละ หกร้อยถึงเก้าร้อย กรัมค่ะ คุณแม่ เช่นนะคะ เดี๋ยว น้องคนเดิมเลยพอครบ สอง สัปดาห์นะคะ เขาจะน้ำหนักเท่ากับแรกเกิดก็คือ สองพันเก้าร้อย กรัมนะคะ จริงๆแล้วมากกว่านี้ได้นะคะ แต่จะไม่น้อยกว่า สองพันเก้าร้อย กรัม พี่กันเอา สองพันเก้าร้อย กรัมเป็นตัวตัวตั้งเลย พอครบ หนึ่ง เดือนหรือ สอง อาทิตย์ หลังจากน้ำหนักเท่ากับแรกเกิด น้ำหนักลูกนะคะ ก็ต้องเพิ่มมาอย่างน้อย สมมติว่าวันละ ยี่สิบ กรัมเนี่ย น้ำหนักลูกก็ต้องขึ้นมา คูณ สิบสี่ นะคะ ก็อยู่ที่ อ่ะ ยี่สิบ คูณกับ สิบสี่ นะคะ คุณแม่ สองร้อยแปดสิบ นะคะ จากน้ำหนักแรกเกิด สองพันเก้าร้อย กรัม เมื่อลูกอายุครบ หนึ่ง เดือน น้ำหนักลูกจะต้องอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แสดงว่าที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนเนี่ย คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ย จากเต้าเนี่ยได้นมพอ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ อ่า หลังจากดูน้ำหนักแล้วดูอะไรได้อีกนะคะ วิธีการก็คือดูที่ปัสสาวะค่ะ พี่กัลก็จะพูดตลอดนะคะ เรื่องของปัสสาวะนะคะ ที่ดูยังไงได้บ้างนะคะ ในน้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ น้องต้องถ่ายปัสสาวะ หนึ่ง ครั้งค่ะ สองถึงสี่ วัน อายุ สองถึงสี่ วัน ถ่ายปัสสาวะ สี่ ครั้งค่ะ ถือว่าได้น้ำนมพอนะคะ อันนี้นะคะ ห้า วันนะคะ ถ่ายปัสสาวะ หก ครั้งขึ้นไปค่ะ ก็คือ ห้า วันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่คุณแม่กลับบ้าน พี่กัลเลยมักจะบอกว่าให้คุณแม่ดูปัสสาวะลูกนะคะว่าถึง หก ครั้งไหม ถ้า หก ครั้งแสดงว่าลูกได้น้ำนมพอค่ะ ถ้าลูกนะคะ ฉี่น้อยกว่าที่พี่กัลบอก แล้วมีลักษณะสีเหลืองเข้ม สีส้มหรือสีแบบสีอิฐคล้ายๆเลือด อันนั้นแสดงว่าลูกขาดน้ำก็คือได้นมไม่พอนะคะ คุณแม่ควรจะต้องปรึกษาคลินิกนมแม่นะคะ หรือว่าไปหาคุณหมอที่ใกล้บ้านนะคะ เรื่องของดูว่าลูกได้นมไม่พอเนี่ยจากสาเหตุอะไรจะได้แก้ตรงสาเหตุนะคะ บางคนคุณแม่นมดีนะคะ แต่ลูกได้นมไม่พอก็มีเนาะ อ่า แล้ววิธีการดูที่ห้าค่ะ อุจจาระ อุจจาระของลูกค่ะ อุจจาระของลูกนะคะ น้องแรกเกิดถึงสามวัน น้องจะมีการถ่ายขี้เทาอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ลักษณะอึจะเป็นขี้เทาคือสีเขียวขี้ม้านั่นเองนะคะ นี่คือการถ่ายขี้เทานะคะ พอสี่วันลักษณะอึจะเป็นสีเขียวปนเหลือง ก็คือถ่ายขี้เทาปนกับอึปกติจากการได้กินนมแม่นั่นเองนะคะ ไม่น้อยกว่าวันละสามครั้ง ก็คือช่วงอยู่โรงพยาบาลนะคะ ลูก หลังจากวันที่สองไปแล้วลูกจะต้องอึประมาณสักวัน วันหลังจากวันที่สามไปแล้วอึนะคะ วันละสามครั้งค่ะ พอวันที่ห้าก็คือวันที่กลับบ้านอย่างที่พี่กัลบอกเนาะ น้องจะอึประมาณ สามครั้งขึ้นไปนะคะ ลักษณะอึจะเป็นสีเหลืองทอง เป็นเม็ดมะเขือ ผสมน้ำในน้องที่กินนมแม่เนาะ สามครั้งขึ้นไปนับครั้งที่อึเยอะๆนะคะ ประมาณแกนทิชชู่ ถ้าอึปิดๆเราไม่นับ เพราะว่าเด็กกินนมแม่อาจจะมีอึปิดได้นะคะ เนื่องจากน้ำนมส่วนหน้าอันนี้ ดังนั้นถ้าลูกนะคะ ฉี่หกครั้งอึสามครั้งเมื่อกลับไปบ้านนะคะ แม่ไปถึงบ้านแม่จดค่ะ ถ้าไม่มั่นใจจำไม่แม่นให้จดนะคะ ว่าลูกอ่ะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลูกอึฉี่กี่ครั้งเนาะ จะได้มั่นใจว่าเรามาถูกทางไหม ซึ่งสำคัญมากในเรื่องนี้ที่คุณแม่จะต้องมั่นใจว่าลูกได้นมพอไหม เพราะว่า พอคุณแม่หันกลับไปเลี้ยงลูกด้วยนมผสมหรือว่าเสริมนมผสมจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยที่ทำให้ แม่ได้ลูกได้แม่ผลิตน้ำนมน้อยลงหรือว่าน้ำนมไม่พอสำหรับลูกเพราะว่าแม่ไปเสริมนมผสมให้ลูกหรือว่า เออลูกอาจจะติดวิธีการป้อนไม่ว่าจะเป็นป้อนแก้วป้อนขวดป้อนไซลิงน้องติดได้หมดนะคะ ไม่ทุกวิธีการถ้าเราให้เยอะๆให้บ่อยๆนะคะน้องก็ติดได้หมดแต่ถามว่าให้ได้ไหม กรณีที่ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วว่านมไม่พอจริงนะคะ ให้ได้ไหมให้ได้เลยค่ะคุณแม่แต่ต้องให้ในเวลาระยะเวลา ที่เหมาะสมก็คือพอน้ำนมเริ่มมาคุณแม่ ก็ต้องประเมินแล้วได้นมพอก็ต้องหยุดให้นะคะไม่ใช่ว่าให้ทุกมื้อ เนาะแล้วก็ให้ขวดเนี่ยน้องก็อาจจะติดขวดค่อนข้างหนักทำให้ไม่กินเต้านมแม่อันนั้นก็คุณแม่ก็จะกลายเป็นแม่นักปั๊มไปนะคะ ค่ะก็สั้นๆนะคะกับเรื่องของการประเมินว่าน้องได้นมพอไหมนะคะ